ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับนี่คือเกม Smash and Magic นะครับก็เปิดมาได้ 2-3 วันนะฮะยังไม่ได้รีวิวเพราะว่าเปิดกระจะปองหาตัวแรกันอยู่นั่นแหละครับ <laughs> โอเคนะก็ขี้เกียจเปิดแล้วล่ะก็เอาเกมมันเยอะด้วยเลยมารีวิวเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับตอนแรกก็นึกว่า Slingshot แต่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นพร้อมกันเลยนะฮะ แต่ที่หน้าจอครั้งหนึ่งกดปุ่มสีเขียวป้าบ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับก็รอกันเลยครับ เอาล่ะแล้วมันก็จะถามต่อว่าเราจะ ฝึกการเล่นเกมนี้ไหมนะครับผมจะ skip นะครับคือปุ่มซ้ายนะครับคือให้มันสอนหรือไม่สอนเนี่ยมีค่าเท่ากันนะฮะเอาล่ะแล้วก็เราก็ตั้งชื่อนะครับเนื่องจากเกมนี้ผมตั้งชื่อว่าอย่างนี้ครับกาชา นะครับกาชานะกาชา13นะครับ หมายความว่าไงก็น่าจะเดาออกอันนี้คือผมสุ่มรอบที่13แล้วนะครับ นั่นแหละแล้วมันก็จะรอดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็รอต่อไปครับ โอเคนะครับก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยไปเปิดหีบกันก่อนนะครับด้านขวาบนนะครับแล้วก็กดรับทั้งหมดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ นั่นแหละครับผมเราก็จะได้เพชรมาจำนวนหนึ่งในการเปิดกระจะปองนะครับแล้วการเปิดกระจะปองอยู่ตรงไหนเมนูขวาล่างนะครับในกาชานะครับ เปิดกันก่อนเลยนะครับมันจะแถมตั๋วมา1ใบนะครับก็คือถ้าใครเล่นตอนแรกมันไม่ได้นะมันเพิ่งได้ตอนเวอร์ชัน 1.0.2 นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมีตัวหน้าตู้อยู่นะครับพยายามเปิดให้ได้ตัวหน้าตู้โดยเฉพาะตัวแรกสุดน้องฮิคาริคนเมื่อกี้นะครับคนนั้นก็คือจะเจ๋งที่สุดแล้ว โอเคผมเปิดเลยแล้วกันนะครับ เอาแบบแพ็กเกจ10นะครับจัดไป250 แคสครับ มาร่วมลุ้นเกลือไปพร้อมกันนะฮะ คือมันสุ่มตั้งแต่2ดาวยัน5ดาวนะครับเอา4ดาวขอโทษนะฮะ การเปิดกระปองเกมนี้เนี่ยค่อนข้าง พิสดารนะครับลองดูนะฮะ ย่อ <laughs> ผมชอบตรงนี้มากเลยคือขอตีความว่ามันเป็นพระเอกกับนางเอกกันละกันนะครับก็คือพระเอกมันจะกระโดดไปช่วยนางเอกไงเจอนางเอกทีไป1ทีนะครับสังเกตผมเปิดได้3ตัวแรกซ้ำกันนะครับตัวที่เปิดซ้ำมันจะได้มาเป็น คล้ายๆกับผลึก เพิ่มความสามารถอะไรอย่างนี้นะครับโอเค3ดาวตัวแรกมาแล้วครับหลังจากที่ได้แต่2ดาวรัวๆ4ดาวคนนี้ดีคนนี้ดีคนนี้ถือว่าเป็นระดับแรง S นะครับ ไออัศวินเมื่อกี้อันนี้นี่ได้ตัวซ้ำอีกแล้ว ก็จะได้ค่าลักบวก1นะครับ
よろしくな。
ดูดิได้แต่ตัวกากๆเนี่ยเกลืออีกแล้วเนี่ยการเปิดกระจะปอง13ครั้งของผมก็ไม่ได้ดีเลยนะครับแต่ก็คือได้ตัวที่เจ๋งอยู่ตัวหนึ่งคืออัศวินนั่นเองนะครับอัศวินดำตัวนี้ ตัวนี้เจ๋งอยู่นะครับเป็นระดับแรง S นะครับ แล้วระดับแรง SS คือตัวนี้นะครับน้องฮิคารินะครับคนเดียวในตอนนี้นะฮะเอาล่ะมีตัวอีกหนึ่งใบเปิดเลย จัดไป ไม่ได้สู้สักทีมัวแต่มาหมุนกายปองทำถูกแล้วครับ เพราะว่าเราจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะรีก็ลบลงใหม่ครับผม แค่นั้นง่ายที่สุดนะครับ เอาล่ะพอเราเปิดกายปองเสร็จจัดทีมกันก่อนนะฮะปาร์ตี้อยู่เมนูที่3นะครับ นี่มันก็จะมีระบบเยอะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเอาเป็นว่าจัดทีมก่อนนะครับ วิธีการจัดทีมกดตรงที่เป็นรูปดาบเนี่ยครับหลายๆอันมีขวานมีเวทอะไรเงี้ยครับ นั่นแหละ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดเรียงก่อน จัดเรียงคือปุ่มสี ส้มด้านขวาล่างนะครับ จัดเรียงตามความแรนี่อันนี้นะครับ ตามความแรแล้วกดปุ่มเขียวโป๊ะ มันก็จะเรียงตามความแรขึ้นมานะครับ ผมเอาอัศวินขึ้นไปเลยนะฮะ3ดาวรอบนี้ผมได้น้อยมากเพราะนั้นตัวเลือกไม่เยอะนะครับ ก็เลือกเลือกเลือกขึ้นไป มีแค่2ตัวเองที่เหลือ2ดาวหมดเลยจะบ้าตาย ได้แต่ตัวซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับ เศร้าเลยเนี่ย เดี๋ยวดูดิผมขาดอาชีพอะไร นักดาบนักเวทมีพระมี ธนูใช่ไหม งั้นเอาธนูเข้าไปละกันนะครับ จะได้เห็นหลากหลายนะครับ นี่โอเคนะครับ ก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันนะครับ นี่คือทีมเกลือของผมนะฮะ เอาล่ะไปสู้กันเลยนะครับ สู้คือเมนูที่2ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องการอัปเกรดเข้ามากันอีกทีนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะมีอีเวนต์อยู่ด้วย แต่ว่าต้องผ่านโลกที่1ก่อน เล่นเล่นนานเลยแหละกว่าจะผ่านโลกที่1อ่ะมันก็จะมีอีเวนต์เปิดนะครับ แล้วก็อันที่2ข้างล่างผ่าน World 5เป็น dungeon ซึ่งบอกเลยว่าผมจะไม่ test 2อันนี้ให้ดู มันเสียเวลาในการเล่นนานเกินไป เอาล่ะเข้ามาในโลกนะครับ ก็แตะที่พื้นที่ได้เลยนะครับ พอดีผมแอบเล่นมาแล้วด่านหนึ่งนะฮะ ส่วนไอ้ระบบเพื่อนนะฮะก็ มันจะไม่ได้โผล่มาเป็นตัวละครตัวที่5นะ มันจะไปแทนที่ตัวละครของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกคนที่เก่งๆแล้วกันนะฮะ อย่างเช่นคนนี้แล้วกันสมมติ กดปุ๊บมันก็จะให้เลือกครับว่าเราจะแทนใครเห็นไหมอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าจะไม่เลือกก็กดสีแดง ถ้าจะเลือกกดสีเขียวเท่านั้นเองนะครับ โอเค ไปพร้อมลุยแล้วนะครับ กดปุ่มสีเขียวเลยนะฮะไป สำหรับการโหลดเข้าไปต่อสู้นี่อาจจะรอนานนิดนึงนะฮะทำใจหน่อย โอเคนะครับ การต่อสู้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้ไม่ใช่ slingshot เพราะฉะนั้นเวลาเราลากเนี่ยต้องลากไปในทิศทางเดียวกับที่ monster อยู่นะครับ อย่างเช่นไอ้แก๊งเนี่ยผมต้องลูดขึ้นไปด้านขวาบนนะครับ เห็นไหม นั่นแหละ แล้วก็จะเห็นว่าถ้าเกิดศัตรูมันกระเด็นมาจากไหนวะ จะบอกว่ากระเด็นกระดอนกระเด็นมาเฉยเลย <laughs> มันกระเด็นกระดอนไปหาเพื่อนของเราอ่ะ ก็จะช่วยกันโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนมันก็จะมีลักษณะการโจมตีไม่เหมือนกัน บางคนพุ่งไปฟัน บางคนแค่ โจมตีจากระยะไกลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ต้องลองดูนะฮะ แล้วมันก็จะมี skill ให้ใช้ด้วยเห็นไหมครับ แตะที่ skill ก่อนแล้วก็ใช้ได้นะครับ นี่อย่างคนนี้เป็น skill buff เห็นไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันแล้วแต่ตัวละครครับ ก็พยายามลากนะครับเพื่อโจมตีให้ช่วยกันลุมสกรรมให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้รับโบนัสสูงสุดนั่นเอง เห็นไหมลักษณะการเล่นก็ไม่ได้วุ่นวายเลยนะครับเดี๋ยวลองใช้ skill ของนักดาบทมิฬคนนี้หน่อยครับ จัดไป โจมตีเป็นเส้นตรงครับผม โอ้โห ดูดิ กระเด็นกระดอนชนกันไปชนกันมา จบเลยครับ 37 combo Wonderful เลยนะฮะ พอเข้าใจลักษณะการเล่นไหม แล้วก็ได้รับรางวัลได้รับ EXP ของตัวละครด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวลองเล่นอีกสักด่านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะฮะ
みんな、あとはよろしく。
โอเคครับเข้าสู่การต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะครับ จัดไปมีถังให้ทำลายด้วยนะครับ ได้ตังค์เห็นไหมครับ
まだやるの？
โอเคไป โอ้ยทำคอมโบใครไม่ได้เลยพี่
私にお任せ。
ไป ตายไหมตายครับผม ถ้า slow motion อย่างนี้ตายครับ กิงโกโลโทโอโดนกระโดดถีบซ้ำอีกทีนึง <laughs> โหดเลยนะฮะ จัดไปครับ stage 2 ใครคราวนี้นักธนูนะครับลูดไปทางนี้น่าจะช่วยกันสกรรมได้เยอะ ถูกต้องครับผม ตายเลยทีเดียวครับ ทางไหนดีวะ ทางนี้แล้วกัน ช่วยกันสกรรมหน่อย ดำคูณ10เลยนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆว่าคูณ10เลยนะครับ ถ้า4คนช่วยกันลุมสกรรมได้นะครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ คูณ10เห็นไหมครับ สแมัชคูณ10ยังโหดนะครับผม กราฟิกมันสะใจเลยนะพูดถึงเสียงดนตรีอะไรเงี้ย โอเคใช้ได้นะฮะ ภาพก็น่ารักดีนะครับ
私にお任せ。
โอเคใช้ skill บ้างครับ อ๋ออันนี้มัน Fire Shield นี่หว่าเป็น buff ไม่เอาไม่เอา กระโดดปงปังปงปังครับ แม้แต่บอสยังกระเด็นกระดอนได้
この局面
ธนูครับผม stun shot โอเค ยิงแล้วติด stun ครับ แล้วศัตรูมันจะโจมตีเราเมื่อไหร่ดูบนหัวมันอ่ะ มันจะมีบอกอาโตะแล้วก็ตามด้วยเลข อันนี้คือเดี๋ยว turn หน้ามันจะโจมตีเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวนักดาบลอง skill ท่าแรกดูนะครับ Stinger ไป อ๋อ Stinger คือท่าโจมตีทะลุนั่นเองครับผม อันนี้อะไรเนี่ย Poison Ball ไป ปล่อยพิษ ทำไม damage มันเบาๆไงไม่รู้นะ เอาช่วยกันโจมตีหน่อย โอเค คูณ10ครับผม ติดขอบกันเลยทีเดียว แต่บอสมันถึกนะ ถึกไม่พอผมอ่อนด้วย skill ต่อ ยิงให้ stun ครับผม ช่วยกันนะครับ กระเด็นกระดอน นักดาบมา ปั๊มคูณ10ครับผม ตายเลย <laughs> แรงมากครับรอบนี้ เรียบร้อยครับ เห็นไหมนั่นแหละครับผม นี่คือการต่อสู้นะครับ ก็จะบอกว่ามันมีmultiplayer ใช่ป่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันมีระบบแบบว่าเข้ามาอัตโนมัติ อ้าว เดี๋ยวได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้อาวุธนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปสอนเรื่องของอาวุธกันต่อเลยนะฮะ โอเคครับ ก็แผนที่ใหม่เปิดเรียบร้อยแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าไม่ได้จบ world 1นะครับ คือมันจะมีประมาณ 5 ฉากอะถึงจะจบ world 1อย่างที่บอกต้องใช้เวลาในการเล่นสักพักนะครับ เอาล่ะไปดูเรื่องของปาร์ตี้ใหม่นะครับ เมนูที่ 3 ด้านล่างนะครับ ก็เราจะจัดการอะไรกับตัวละครได้บ้างนะฮะ ก็ปุ่มเขียวอันนี้คือการดูโปรไฟล์นะครับ เห็นไหมดูแบบ 2D และ 3D ได้นะครับ ก็มีรายละเอียดบอกด้วยครับ เป็นใครมาจากไหนนะครับ แล้วก็มาดูเมนูสีส้ม 5 อันนะครับ อันแรกที่เป็นรูปดาบกับแหวนนะครับ อันนี้คือเรื่องของการ ติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองนะครับ มันจะติดตั้งได้ 2 อย่างคืออาวุธและ accessory นะครับ อยากจะเปลี่ยนปุ๊บกดปุ่มสีส้มของในแต่ละส่วนได้เลยนะครับ มันก็จะมีเห็นไหมว่าเราจะเปลี่ยนกับดาบไหนนะฮะ อันนี้ผมก็เลือกดาบ 2 ดาวก็แล้วกัน มันก็จะบอกว่าแล้วใส่ดาบอันนี้แล้วมันจะดีขึ้นยังไงนะครับ ก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25 นั่นเองคือเกมนี้ stat มีแค่ 4 อย่าง โจมตีเวทHP แล้วก็ป้องกันนะครับ ซึ่งป้องกันเกมนี้ไม่ได้แยกป้องกันโจมตีกับเวทนะครับ มันไม่ได้มีแยกไว้นะฮะ โอเค ถ้าเกิดเรา confirm ก็กดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมใส่อาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง เพราะนั้นก็อย่าลืมมาใส่กันด้วยนะ เมื่อกี้เราได้อาวุธของทุกอาชีพเลยใช่ไหม2ดาว ใส่กันให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันต่อมาอันนี้นะครับบอร์ดอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอัพ status ของตัวละครนั่นเอง มันจะเป็นแบบสายเลยเห็นไหมครับ เพิ่ม status คือส่วนใหญ่คือการเพิ่ม status ทางนั้นเลยนะฮะ เป็นการโจมตีนู่นนั่นนี่มีเพิ่ม ability ด้วย นะครับ อันนี้คือต้องอัพมาโคตรไกลเลยกว่าจะเพิ่ม ability ใหม่ได้นะครับ รวมไปถึงการอัปเกรดเลเวลของ skill นะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห เล่นนานมากอะกว่าจะบวกครบอะ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะบวกก็ติ๊กได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีบอกว่าใช้หินอะไรบ้างซึ่งหินพวกนี้เนี่ยได้จากพวก dungeon รวมไปถึงอีเวนต์ด้วย แล้วมันจะมีอีกค่าหนึ่งคือค่า luck เห็นตรงนี้ปะเนี่ยที่ผมกดอ่ะเนี่ยนะ ค่า luck เนี่ยมันเราจะได้ในกรณีที่เราเปิดกระป๋องแล้วได้ตัวซ้ำหรือเอาของมาแลกนะครับไอหินพวกนี้แหละเห็นไหม เอามาแลกได้นะครับ ก็ค่า luck มันเพิ่มอะไรสำหรับเกมนี้ยังไม่มั่นใจนะครับ หลายเกมกันคือจะเพิ่มพวกอัตราการ drop ของอะไรเงี้ย นั่นคือหลายๆเกมจะเป็นอย่างนั้นนะครับ จะได้จากแบบนี้แหละตัวละครซ้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเมนูต่อมาที่ 3 ที่เป็นรูปดาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอัปเกรดวิวัฒนาการตัวละครนั่นเองตามรูปเลยเห็นไหมครับ นอกจากจะดาวเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้รูปลักษณ์มันเปลี่ยนไปด้วย โดยเราต้องใช้เพชรกับใช้เงิน ซึ่งเหมือนกันครับเพชรพวกนี้หาได้จากการลง dungeon รวมไปถึง dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับ มีหมดนะครับนั่นคือการเพิ่มดาวนะครับ ส่วนอันนี้บอกแล้วการจัดทีมนะครับร้านสุดท้ายไอ้ที่เป็นรูปคล้ายๆกับป้ายร้านค้านะครับ มันจะมี เราลองกดดูกันแล้วกันทีละอันแรกเป็น sapphire นะครับ คือการเติมเงินนั่นเอง ผมจะลองเติมเงินดูนะฮะสักอันหนึ่งดูซิว่ามันถามอะไรไหม โอเค มันจะถามนะครับ อย่างแรกที่มันถามเลยคืออายุเท่าไหร่นะครับกดตกลงไป ใส่ปีเดือนวันนะครับ ญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้นะครับตัวอย่างนะครับ ปีเดือน วันสมมตินะอันนี้สมมติ ปีเดือนวันนะครับ มันจะถามแค่ครั้งแรกคือการเติมเงิน ก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันนะฮะ อย่างที่บอกครับ ญี่ปุ่นจะมีกฎหมายว่าห้ามเติมเงิน เกินเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าอายุไม่ถึง 20 อาจจะมีกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเติมเงินก็ตามนี้นะครับ ก็ผูกกับบัตรเครดิตอะไรให้เรียบร้อยกับ store ของท่านนะครับ เอาล่ะอีกอันนึงอันนี้นะครับ ก็เป็นการเอาของไปขายนะครับนี่ไงถ้าเกิดไม่ใช้แล้วก็ติ๊ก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 แล้วกดปุ่มเขียวเพื่อขายได้เลยนะก็จะได้รับตังค์มาจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเมนูที่ 5 นี่คือเป็นร้านค้านั่นแหละ นะแต่เป็นร้านค้าแบบฉบับย่อมยังไม่เห็นมีอะไรขายอย่างอื่นนะ โอเคอ่ะเมนูในหน้าจอนี้มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู multiplayer กันบ้างคือไอ้รูปหมีติดปีกนั่นเองนะครับ เป็นรูปเดียวกับที่เราเห็นในหน้าจอแรกนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มีอยู่ 3 เมนูด้วยกันนะครับแล้วก็จำเมนูขวาบนนี้ได้ไหม แบบเดียวกับในหน้าจอแรกสุดเลยใช่ไหมครับ ลองกดดูก็ได้ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ ตั้งตี้นั่นเองนะครับ นี่คือตี้ของเรา มันจะบอกรหัสไว้ด้วย 88155 นะครับ จะตั้งตี้ไหมนะครับ ถ้าจะตั้งตี้ก็กดตกลงปุ่มเขียวนะครับ นี่คือสำหรับคนที่จะตั้งนะ แล้วถ้าจะจอยอ่ะ ก็มันจะมีการจอยโดยดูรูปประตูอันนี้เห็นไหมครับ นี่คือเราจอยตี้แล้วก็ใส่ไปเลยเมื่อกี้ 88 อะไรเมื่อกี้แหละ เออ นั่นแหละ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่า เกมนี้มันสามารถตั้งตี้ได้ลง multiplayer ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตี้ล่ะมาเล่นคนเดียวทำยังไง กดไอ้นี่ก็ได้ครับ Random Match ที่เป็นลูกเต๋า มันจะหาตี้ให้อัตโนมัตินะครับ พอเรากดปุ๊บเราก็เลือกเลย เราจะเล่นด่านไหนนะครับ นี่คือด่าน multiplayer นะครับ ก็จะมีพวกอย่างเงี้ย drop อาวุธ มีโอกาส drop อาวุธนะครับ ดูเวลาด้วยนะ มันมีเวลาหมดด้วยนะ เออ แล้วก็หาพวกหินที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครใช่ไหมครับ หินพวกนี้ นะครับ มีการหาอาวุธนู่นนั่นนี่นะครับ รวมไปถึง accessory นะครับ อันนี้ก็ลองเช็คกันดูกันแล้วกัน multiplayer เอาไว้ลงหาของพวกนี้นะครับ และเมนูอันนี้คืออะไรนะครับคลิกเข้าไปดูจะเห็นว่าอันนี้มันจะให้เลือก dungeon ที่เราต้องการลงเลยนะครับ กดแล้วก็เลือกเลือกเลือกเสร็จ มันก็จะมีให้กดตรงรูปโลกนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น 2 แบบนี้ 2 อันแบบนี้จำได้ใช่ป่ะคืออะไรเหมือนข้างนอกเลย ก็คือถ้าเป็นรูปประตูคือให้ใส่รหัส หาห้องหาตี้ แต่ถ้าเป็นด้านขวาคือ random นะครับ หาห้องให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับลองดูแล้วกัน random match ไป มันก็จะสุ่มหาตี้มาให้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นให้กดปุ่มสีเขียว นะครับ คือทั้ง 3 คนน่ะต้องกดสีเขียวให้ครบหัวหน้าตี้ถึงจะเริ่มได้นะครับ โอเค นี่คือ multiplayer ไม่ test ได้ดูนะครับ ลองมาเล่นกันเองนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับระบบหลักๆของเกมนี้ เราไปดูระบบย่อยบ้างครับ มีอะไรบ้างนะฮะ คือดูด้านขวาบนได้เลยนะครับ มี mission เมื่อกี้ที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ ก็ mission คือเล่นเล่นไปเดี๋ยวมันก็ผ่าน นะครับ ก็อย่าลืมมากดรับของด้วยที่ปุ่มสีเขียวด้านขวาล่างนะฮะ เป็นการรับของทั้งหมดเห็นไหม เออ มันไม่มีประจำวันนะ มันมีแค่แบบว่า เป็นแบบ achievement อะฆ่ามอนนู่นนั่นนี่ทำกี่ hit multiplayer กี่ครั้งลงลุย dungeon กี่อะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นพวกที่ผ่านจากการเล่นในเกมนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เมนูที่2คือนี้คือของที่เรารับไปแล้ว อันที่ 3 คือ Special เขาบอกให้ไป ล็อกอะไรนะ ไป follow Twitter ของเขาอะนั่นแหละจะได้รับตั๋วมา 1 ใบ เพราะฉะนั้นใครมี Twitter อย่าลืมไปติดตามกันแล้วกัน จะได้รับตั๋วเปิดกาชาปองฟรีอีก1ใบนะครับ โอเคนะครับเหลืออีก2เมนูนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็นรูปกระเป๋าคือไอเทมแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรก็คือไอเทมที่เรามีนะครับอ๋อเดี๋ยวมันจะมีพวกไอเทมประเภทอื่นด้วยนะครับ พวก ไอเทมวิวัฒนาการที่เรามีพวกตั๋วที่เรามีอะไรอย่างนี้นะครับ booster นะครับ booster เกมนี้ก็คือเป็น buff นะครับ มีแบบอันแรกนี่เป็นเพิ่มไอเนี่ยเพิ่มเงินน่ะเงินในเกมอ่ะนะ30 นาทีนะครับ มีเพิ่มเงินเพิ่ม EXP เพิ่มอัตราการได้ orb อะไรเงี้ยคือ3อันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายคือเหมือนอัน3อันบนรวมกันนะครับ ส่วนที่เป็นรูปหนังสือคือเมนูนะครับ เกมนี้จะสังเกตเห็นว่าไม่มีเรื่องของการย้าย ID นะครับ ไม่มี เพราะฉะนั้น ใครที่เล่นตอนนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึง แล้วไอ้พวกนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เอาที่น่าสนใจนะเมนูที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของการปรับ option นะครับ เรื่องของเสียงนะครับ ส่วนด้านขวานี้คือเรื่องของกราฟิกปรับได้นะครับ ก็ตามรูปตามที่เห็นน่าจะพอเดาออกอันไหนภาพสวยอันไหนภาพไม่สวยนะนั่นแหละก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็อันที่ 4 follow list คือดูว่าใคร follow เราบ้างเรา follow ใครบ้างนะครับ แล้วก็ดูโอซุซุเมะนะครับ อันที่ 2 ตรงนี้เป็นเรื่องของการ ดูเพื่อนที่เขาแนะนำนะครับ อย่างเช่นคนนี้โอ้ได้4ดาว อยากติดตามก็ติ๊กได้เลยแล้วกดปุ่มสีเขียว อันนี้คือเป็นติดตามแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราอยากจะติดตามเพื่อนนะครับ กดตรงสีนี้ สีเหลืองเนี่ย มันก็จะมีรหัสขึ้นมานะครับ รหัสอันล่างนี่คือของเรานะ เราก็เอารหัสเนี้ยไปแลกกับเพื่อนนะครับ แล้วพอเราได้รหัสเพื่อนมาก็ใส่ด้านบนนะครับ นี่ไงสมมุติละกัน test นี่เป็นสมมุติเป็นรหัสเพื่อนก็ test นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวแค่นี้แหละ มันก็จะเป็นการ follow เพื่อนของเราคนนั้นนั่นเองนะครับอย่าลืมไปแลก ID กันให้เรียบร้อย ถ้าเกิดอยากจะเล่นกัน เพราะอย่าลืมเกมนี้ตั้งตี้ได้นะครับ ตั้งตี้ได้นะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีพวกอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อตกลงของเกม user agreement นู่นนั่นนี่นะครับ วิกิของเกมอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้ว อย่างที่บอกไม่มีการย้ายเครื่องนะครับ เอาล่ะสำหรับเกมนี้ก็คงจะต้องรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ส่วนเรื่องของ dungeon ต่างๆ ที่ยังไม่เปิดก็ใครที่เล่นไปถึงแล้วก็ฝากวานมารบกวนแชร์ข้อมูลกันนิดนึงครับ เพราะผมคงคิดว่า จะรีจนกว่าจะได้น้องฮิคาริก่อนนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่เล่นต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ